พลังคำพูดของคนเรานั้นโคตรสำคัญและยิ่งใหญ่มากๆ คำพูดของเรานั้นสามารถที่จะฆ่าคนตายก็ได้นะ สามารถที่จะชุบชีวิตใครคนหนึ่งหรือใครบางคนก็ยังได้นะคะ ดังนั้นคือคำพูดของเรานั้นมัน โคตรที่จะมีพลานุภาพมากๆนะคะ สังเกตหลายๆคนที่อยากจะมีชีวิตดีๆ สังเกต แพรสังเกตหลายๆคนที่อยากจะมีชีวิตที่แบบว่าดู ร่ำรวยขึ้นมา มั่งคั่งขึ้นมา สมัยก่อนแพรเองไม่ได้ใช้คำพูดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคือคำพูดของเรานั้นสามารถที่จะสร้างโลกนี้ได้ สามารถที่จะสร้างโลกของเราได้ คำพูดของเราสามารถที่จะไป ช่วยเหลือใครก็ยังได้นะคะ และคำพูดของเราคือ affirmation อย่างหนึ่ง ที่สามารถที่จะ เสกสร้างชีวิตของเราได้ด้วยนะคะ affirmation หรือ selftalk นะคะ คำพูดใดที่คุณกำลังพูดกับตัวเองอยู่ หรือคำพูดใดๆที่คุณกำลังส่งออกไปพูดกับ หรือคุณใช้ conversation การสนทนาการพูดคุยกับคนนั้นคนนี้ วันนี้เราเคยสังเกตตัวเองบ้างไหม ว่าเราใช้คำพูดแบบไหนนะคะ เพราะคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดเขาจะรู้ดีมากๆนะคะ ถึงการที่เลือกใช้คำพูด เพราะคำพูดทุกคำพูดคือการเสกสร้างชีวิตของเรา ทุกคำพูดที่เราสั่งออกไป ทุกคำพูดที่มันออกมาจากปากของเรา เราจะไม่ให้มันเสียเปล่า เราจะไม่ให้ทุกคำพูดที่เราเปล่งวาจาออกไป มันจะสูญเสีย มันจะเปล่าประโยชน์นะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะบอกว่าน้ำลายเนาะ จะไม่เปลืองน้ำลายกับคำพูดใดๆอะไรอย่างนี้เนาะ นะคะ ถ้าเป็นคำโบราณโบราณเนาะ หรือว่า ปาก วาจาที่ดีก็คือเป็นสีแก่ปากนั่นเองเนาะนะคะ ดังนั้นคือใครที่ใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลอยู่เขาจะพึงระวังมากๆเลย อย่างเมื่อก่อนแพรไม่ได้ใช้คำพูดที่ว่าร่ำรวยมั่งคั่ง ชีวิตเรามั่งคั่ง ชีวิตเราเงินหาง่าย ไม่ได้ใช้คำพูดแบบนี้ค่ะนะคะ ดังนั้นคือสังเกตไหมว่าใครที่เขาแบบ มักจะขี้บ่น มักจะบ่นโน่นบ่นนั่นบ่นนี่โทษดินฟ้าอากาศ โทษดินน้ำลมไฟ โทษคนข้างๆ โทษสิ่งแวดล้อม โทษนั่นโทษนี่ว่า เศรษฐกิจไม่ดีโน่นนั่นนี่หรือใดๆก็แล้วแต่ คนที่พร่ำบ่น ถึงความยากจนก็จะมีมัน คนที่พูดถึงความร่ำรวยก็จะมีมันนะคะ เป็นคำพูดของ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะ บางทีคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายๆคนมีชื่อเยอะแยะมากมาย บางทีแพรจะไม่ค่อยได้จำ แต่จะจำแต่คำพูดดีๆของเขาเอามาพูดนะคะ ดังนั้นคือสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันสำคัญมากๆเลยกับการใช้ชีวิตของเรา ทุกคำพูดถ้าเราอยากที่จะให้ชีวิตของเราดี อยากจะให้ชีวิตของเรา เราสามารถที่จะยืนด้วยขาของตัวเองได้ เราไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใคร มันโคตรจะสำคัญมากๆนะคะ แพรเองเป็นคนหนึ่งที่เรา support ครอบครัวมาตลอด จากที่เราเป็นคนยากจนเกิดในครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่ทำไร่ทำนาเนาะ แต่เด็กคนหนึ่งสามารถรู้ได้ยังไงอะ สามารถพูดขึ้นมาได้ไงว่า เดี๋ยวนะ แม่ส่ง ว่าเป็นภาษาอีสานก็คือแบบ แม่ก็ให้ข่อยเรียนสูงๆเนี่ย เดี๋ยวข่อยสิหาเงินมาส่งพ่อแม่เองเนาะ ซึ่งคำเหล่านั้นที่เราพูดตั้งแต่สมัยเด็กอะ และเราก็ keep promise เราเก็บคำมั่นสัญญา รักษาคำพูดจนเราทำได้สำเร็จ นะคะ คำพูดของเราอะสามารถที่จะสร้างโลกนี้ได้ และถ้าเราเป็นคนที่ยึดมั่นในคำมั่นสัญญา เราจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ เพราะเราจะให้เกียรติตัวเราเอง และเราจะยึดถือกับคำพูดของเรา และเราจะเอามันไปปฏิบัติเนาะ พูดไปมันก็ยาวนะคะ เอาสั้นๆ เอาคลิปสั้นๆเนาะ ใครที่อยากจะมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย คุณจะต้องเปลี่ยนคำพูดของคุณ เลิกใช้คำว่าสู้ๆ โอ้โหนะคะ ลัทธิสู้ๆนี่คือแบบ เป็นอะไรที่แค่ฟังเราก็รู้สึกเหนื่อยแล้วไหมอะนะคะ เลิกใช้คำนี้ออกไปก่อน ตัดคำนี้ออกไปจาก คำที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เปลี่ยนมาเป็น ทุกอย่างมันง่าย ทุกอย่างมันโคตรง่ายเลยนะคะ ถ้าเราพูดคำนี้ปุ๊บ ความรู้สึกเป็นไง feeling ต่างกันไหมนะคะ อารมณ์และ feeling และความรู้สึกมันจะรู้สึกต่างกันเลย เพราะอะไร เพราะชีวิตเราเสกสร้างจากความรู้สึกของเรานะคะ ถ้าเราอยากจะมีชีวิตดีๆ เรารู้สึกยังไง ความรู้สึกของเราก็เหมือนกับ GPS นำทางเรานะคะ ถ้าคุณรู้สึกดี นั่นก็คือคุณไปถูกทาง คุณไปถูกแล้วนะคะ เพราะความรู้สึกก็คือหัวใจ คือหัวใจ คือความรู้สึก คือจิตเนาะ ที่เชื่อมต่อกับจักรวาลนะคะ ถ้าเรารู้สึกดีนั่นคือจักรวาลเขาสนับสนุน เขาบอกเราว่าเรามาถูกทางแล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกไม่ดี เปลี่ยนมันได้ไหมนะคะ เปลี่ยนมัน เปลี่ยนเป็นมาทำอะไรที่มันทำให้รู้สึกดี รู้สึกสนุก รู้สึกมีความสุข หรือคำพูดอะไรก็แล้วแต่ที่เราแบบ พูดออกไปเพื่อที่ว่าเราอยากจะทำให้เขาแบบ หรือเรามีปัญหากับใครแล้วเราอยากจะทำให้เขาโมโหเนาะ แค่เราใช้คำพูดค่ะ แค่เราใช้คำพูดเรา ก่อนที่จะไปถึงตัวเขา ความรู้สึกมาที่ใครก่อน ความรู้สึกลงมาที่เราก่อนนะคะ เรารู้สึกโกรธ เรารู้สึกเกลียด เรารู้สึกโมโห เรารู้สึกอยากที่จะแก้แค้นเขา ใดๆก็แล้วแต่ค่ะ พึงระมัดระวังเลย ตัดออกไปได้ยิ่งดีนะคะ แน่นอนที่สุดค่ะมันจะยากอยู่แล้ว มันจะแบบ ในคนที่ฝึกแรกๆใหม่ๆ มันจะรู้สึกว่ามันจะแบบจับตัวเองไม่ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณฉันรู้ตัวว่าฉันกำลังโกรธอยู่นะ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่แบบใจเย็นลง นับ1 ถึง 10หรือใดๆก็แล้วแต่ อย่าพึงระวัง พึงระมัดระวัง อย่าเอาความรู้สึกเหล่านั้นนะ ให้อยู่กับตัวเรานะคะ เพราะนะคะ ตัวเราเองคือคนที่รับรู้ และมันจะไปสร้างโลกเมื่อ feeling เมื่อเรามีความรู้สึก อะไรที่เราส่งออกไปและเราใส่เข้ามาในตัวเราอะอะไรที่เราส่งออกไปข้างนอกอะมันจะกระเด้งกลับ มันจะดึงดูดกลับ มันจะ กลับมาอยู่แล้วนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เราส่งออกไปอะ มันก็เหมือนกับการที่เราอะส่ง เพราะเปรียบตัวเราก็เหมือนกับคลื่นสันเสาสัญญาณขนาดใหญ่เนาะเราส่งอะไรออกไปนะคะ สิ่งเหล่านั้นก็จะกลับเข้ามาหาเรา ดังนั้นคือพึงระมัดระวังความรู้สึกและคำพูดพวกนี้ อยากจะมีชีวิตดีๆ ฝึกสร้างคำพูดใหม่ คำพูดให้มันเป็นแนวบวกๆ เชิงบวกๆ ฉันเป็นคนโชคดีนะ สมัยแรกๆที่แพรฝึกนะ เราไม่ได้เชื่อ 100%หรอก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ practice ฝึกฝน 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 ฝึกฝนไปเรื่อยๆ ฝึกฝนไปเรื่อยๆ จนมันเกิดเป็นความเชื่อ นะคะ สมองของเรานะคะ เขาไม่ได้แยกแยะว่าตอนนี้ณตอนนี้มันเป็นอนาคตหรือมันเป็นปัจจุบันหรือมันเป็นอดีต เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ความเชื่อเข้าไปเยอะๆ สมองเราค่ะ เขาจะเริ่มแบบ จะเริ่มรับรู้ จะเริ่มเชื่อ จิตของเราเขาจะเริ่มเชื่อ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝังลงไปในจิตใต้สำนึกของเราเช่นเดียวกัน พูดฝังคำพูดดีๆลงไป ชีวิตฉันมันง่าย ชีวิตฉันมันโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนสวยและรวยมาก ฉันเป็นคนหุ่นดี ฉันเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนที่ อยากที่จะได้อะไร ฉันก็มักจะมีจักรวาลคอยอยู่เคียงข้างและช่วยเหลือฉันสม่ำเสมอ แม้วันนี้คุณจะยังมองไม่เห็นว่า มันอยู่ตรงไหนอะ แน่นอนที่สุดค่ะ มันจะค้าน มันจะมีอีกเสียงหนึ่งที่คัดค้านเรา อย่าไปฟังมัน นะคะ อย่าไปฟังมัน โอเค ฟังมันได้แป๊บนึง แต่เรารู้สึกจับตัวเองได้ปุ๊บ เปลี่ยนใหม่ ใส่ลงไปใหม่ พูดลงไปใหม่ ย้ำๆซ้ำๆบ่อยๆ จนมันชิน จนมันคุ้นชิน เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตของคุณมันคุ้นชินกับสิ่ง เหล่านั้น สิ่งต่างๆ เหล่านั้นที่เราใส่ความเชื่อลงไป จิตใต้สำนึกเรา เมื่อเขานะคะ ไป connect contact เชื่อมโยงกับ vortex จักรวาลอะเวิ้งจักรวาล เวิ้งจักรวาล จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นนะคะ จะเข้ามาในกระบวนการเสกสร้างให้กับชีวิตของเรา ทุกคนค่ะ เราทุกคนมีเวอร์ชั่นนั้นรอเราอยู่แล้วนะคะ อย่าได้กลัวเลย วันนี้จงฝึกฝนตัวเอง ให้มีแต่คำดีๆ คำพูดบวกๆ คำพูดเชิงบวก คำพูดพลังงานบวก เลือกสรรแต่คำพูดดีๆ มาใส่ในชีวิตของเรา เพื่อที่เรานั้นจะได้เสกสร้างชีวิต ได้ก้าวไปข้างหน้า แม้วันนี้มันจะยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์จนแบบว่า มหาเศรษฐีหรือใดๆก็แล้วแต่ แต่ณวันนี้เมื่อเราสร้างคลื่นพลังงานดีๆ สร้างเหตุเพื่อเกิดผล สร้าง vibration ดีๆ สร้างคลื่นดีๆ เรามักจะมีแต่คลื่นดีๆ ย้อนกลับมาหาเราอยู่แล้วนะคะ วันนี้อย่าสนใจว่าสิ่งข้างหน้าเป็นอะไร แต่คุณจงสนใจแค่ว่าความรู้สึกดีคือพลังแห่งการดึงดูดที่โคตรจะยอดเยี่ยมนะคะ ความโชคดีของเรานั่นก็คือเนาะ สมองเขาไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ ว่าตอนนี้เรากำลังจินตนาการอยู่หรือว่าตอนนี้คือความจริงนะคะ นั่นคือความโชคดีหนึ่งอย่าง ดังนั้นคือเราสามารถที่จะใส่คำพูดบวกๆคำพูดพลังงานบวกๆคำพูดดีๆ สรรหาคำพูดใหม่ๆคำพูดที่โคตรจะแบบทำให้เราเหมือนชีวิตเหมือนเสกได้สร้างได้ ก็ยังได้นะคะ ดังนั้นคือใช้เราพึงระวังกับการใช้คำพูดของเรา คนที่ใช้กฎแรงดูดเหล่านี้เขาคนที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายเหล่านี้เขารู้ดีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นทำไมเขาถึงเทรนตัวเอง และเลือกที่จะคบคนที่มีแต่พลังงานบวกๆและเทรนตัวเองสม่ำเสมอทุกวันทุกๆวันในทุกๆวันนะคะ และสิ่งแวดล้อมที่ดีๆ ในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เราว่างหรือเวลาก่อนนอนหรือเวลาตอนเช้าหรือใดๆก็แล้วแต่ ในช่วงระหว่างเวลาที่เราเทรนตัวเราเอง พยายามระวังทุกคำพูด และการฝึกนั่งสมาธิจะทำให้เรานั้นรู้มีสติรู้ตัวและจับตัวเองได้เร็วนะคะ นั่งสมาธิบ่อยๆ แม้วันนี้จิตมันจะยังฟุ้งซ่านอยู่ เราก็แค่ดึงมันกลับมา กลับมากลับมานะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองแล้วฝึกใช้จิต ฝึกใช้จินตนาการ ฝึกใช้คำพูด บอกได้เลยว่าถ้าใครที่ใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะมันจะสนุก และชีวิตนี้มันจะโคตรง่าย เราไม่ต้องเหนื่อยแล้วอะเราไม่ต้องลำบากแล้วอะนะคะ ที่ออกมาพูดมาแชร์ให้ทุกคนฟังก็ว่าเพราะว่าแพรเองก็ใช้มาแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือการ manifest มาทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือเป็นแฟน ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็คือ manifest มาทั้งนั้นเลยนะคะ ดังนั้นคือเราไม่กล้าที่จะออกมาพูดหรอกนะคะ เพราะตัวเราเองเป็นคนที่แบบว่าเรารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาเรารู้สึกเหนื่อย เรารู้สึกลำบากเนาะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกยากกับชีวิต ใครก็ตามที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ก็คือคุณจะได้เปลี่ยนชีวิตแล้วนะคะ แพรเองเป็นคนหนึ่งที่ลำบากมาก่อน ดังนั้นเราฝึกฝนมาแล้ว เราใช้จนมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราจึงสามารถที่จะ manifest ทุกสิ่งทุกอย่างเสกมาทั้งหมดค่ะ manifest เงิน manifest ทอง manifest แฟนเนี่ยเสกมาทั้งหมดเลยนะคะ บางคนก็จะบอกว่าเวอร์หรือเปล่า อันนี้คือความจริงนะคะ ที่เราใช้มาแล้ว จนมันเป็นเนื้อเดียวกันจนเรานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกดีอ่ะ มันจะง่ายนะคะ สังเกตอารมณ์ของเราถ้าเรารู้สึกดีนั่นก็คือถูกทางแล้ว ดังนั้นคุณจงใช้มันไปเรื่อยๆ อย่าสนว่าวันนี้เราจะรู้สึกว่า เอ้ย มันพร่ำเพ้อมันแบบเพ้อฝันหรือเปล่า มันจินตนาการมากไปไหม อยู่โลกความจริงดีกว่าไหม โลกความจริงของเราไม่มีอยู่จริงค่ะนะคะ อดีตที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งณปัจจุบันเนี่ยที่เราเป็นอยู่ นั่นก็คือผลพวงจากอดีต ผลพวงจากอดีตที่เราคิดที่เราสร้างเอาไว้ วันนี้คุณมีหน้าตาชีวิตเป็นแบบไหน นั่นก็คือผลพวงจากความคิดของเราในอดีต ดังนั้นทำไมนะคะ วันนี้ไม่มีคำว่าสายหรือไม่มีคำว่า มันสายเกินไปแล้วล่ะที่จะมาเริ่มต้น ไม่มีอะไรที่จะเป็นคำว่าสายไปได้เลย เพราะทุกความคิดทุกคำพูดเราสามารถที่จะสร้างได้ใหม่เองทั้งหมดเลย ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังเอาความคิดเดิมๆมาสร้างโลกใหม่ของคุณอยู่หรือเปล่า วันนี้รู้ความจริงแล้ว ก็แค่ตัดไอ้ความคิดที่มันวนลูปอะนะคะ วันวันหนึ่งเราคิดเป็น 60,000 70,000 เรื่อง อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาละ คุณคิดอะไรอยู่ ทุกความคิดทุกคำพูดของเราคือสิ่งที่มาสร้างโลกของเรา ดังนั้นนะคะ จงพึงระวังฝึกสังเกตตัวเองสม่ำเสมอว่าเราใช้คำพูดแบบไหนกับตัวเรา ฉันกำลังใช้คำพูดว่าโอ้น้องวาสนาฉันไม่ดีเลยหรือใดๆก็แล้วแต่มาเปลี่ยนใหม่เป็นวาสนาฉันโคตรดีเลย วาสนาฉันโคตรดีเลย ฉันอยากได้อะไรฉันก็ได้ ฉันอยากจะมีอะไรฉันก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เอาอะไรมาเป็นแรงสนับสนุน เอาความมั่นใจมาจากไหน เอาความมั่นใจมาจากทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ มันมีพร้อมหมดแล้วสำหรับเรา ความมั่นใจมาจากการที่เราเสพ คุณเสพสิ่งไหนอยู่อะ คุณเสพสิ่งไหน คุณเสพเรื่องราวไหนอะไรอยู่อะ ชีวิตของคุณก็จะเป็นแบบนั้น กลับไปสังเกตตัวเอง ถ้าวันนี้ใครที่ฟังแล้วไม่ได้รู้สึกเชื่อ กลับไปสังเกตตัวเองนะคะ วันนี้มาเสกสร้างโลกของเรา ชีวิตของเราได้ใหม่ ด้วยคำพูดที่ดี คำพูดที่เป็นบวกๆ